นักแสดงและทีมงานละครไม่สิ้นไร้ไฟสวาทเดินทางไปประเทศฝรั่งเศสกันแล้ว เพื่อเก็บภาพความสวยงามของดินแดนที่คู่พระนางพบกันเป็นครั้งแรกค่ะ
ค่ายดาราวิดีโอทุ่มทุนสร้างพาเหล่านักแสดงนำตุ้ยธีรพัฒน์ขวัญอุสามณีและแอมพีรวัตรพร้อมด้วยทีมงานละครไม่สิ้นไร้ไฟสวาทบินลัดฟ้าเดินทางไปถ่ายทำที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสเมื่อคืนนี้ค่ะ ผู้จัดและผู้กำกับสยามสังวริบุตรย้ำว่าจะเก็บภาพสวยๆมาฝากแฟนๆละครเจ็ดสีให้คุ้มค่ากับการรอคอย ชาวติ่งกระโจมก็ชักชวนกันมาส่งตุ้ยขวัญแอมมาทั้งทีไม่ธรรมดานะจ๊ะมีป้ายไฟมาด้วยตุ้ยและขวัญบอกว่าดีใจและอบอุ่นมากๆค่ะ
คิดว่าสนุกสนานแน่ครับสำหรับทริปนี้นะฮะก็น่าจะได้ภาพสวยๆวิวสวยๆซีนสวยๆ
จะใช้เวลาประมาณ แปดถึงเก้า วัน เก็บวิวมาให้ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
เข้าใจผิดหรือเปล่าวันนี้ไม่ได้เข้าฉากเลยนะแต่ง
เข้าใจไม่ใช่
เข้าใจเลยผิดป่ะ
ไม่ใช่อันนี้เบาเบาของน้องอันนี้ชุดนอนใช่ใช่อันนี้เบาๆของน้องเบาเบาจะบอกว่าเราจะทำให้ทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ชุดนอนนะ ขึ้นไปแล้วนอนเลยนะ อ๋อเบาๆเบาๆ
ค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้นักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะก็เราจะคอยชมผลงานอยู่อย่างสม่ำเสมอ
แฟนๆติดตามภาพเบื้องหลังการถ่ายทำละครไม่สิ้นไร้ไฟสวาทได้ทางข่าวบันเทิงช่วงต่างๆของช่องเจ็ดสีนะคะ